สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณไรอันลีนะคะ ผู้จัดการอะโทมี่ประเทศไทยนะคะ สวัสดีท่านผู้นำที่มาจากต่างประเทศและผู้นำในประเทศ และสมาชิกอะโทมี่ที่อยู่ในห้องนี้ พร้อมกับสมาชิกอะโทมี่ที่รับชมทางออนไลน์นะคะ ต้องดูกล้องนะคะ วันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงบนเวทีนี้นะคะ มาแชร์หัวข้อที่เราเรียกว่า Atomian Story ค่ะ หรือเรื่องราวของสมาชิก Atomy นะคะ ทุกท่านคะอาพงมีเรื่องราวของพงค่ะ ทุกท่านมีเรื่องราวของตัวเองไหมคะ มีกันทุกคนนะคะ โอเค แต่วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของ Diamond Master ยานิสาเซพงกันดีไหมคะ โอเค ดีงั้นก็พร้อมแล้วนะคะอาพงจะเล่าเรื่องของตัวเองค่ะ ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะอาพงเป็นคนไทยเชื้อจีนค่ะ ที่เกิดในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ชุมชนคนจีนที่ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านใหม่หนองบัวนะคะ อยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนะคะ ในชุมชนนี้นะคะ เป็นชุมชนที่ทุกคนเป็นคนจีนค่ะนะคะ ใช้วิถีชีวิตนะคะ ประเพณียังเป็นแบบสไตล์จีนๆนะคะ แน่นอนค่ะ ปัจจุบันอาจจะมีวิถีชีวิตหรือขนบธรรมเนียมที่เป็นของไทยๆเข้าไปผสมผสานด้วยอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนสมัยอาพงเกิดค่ะ ตอนนั้นนะคะ จีนล้วนๆค่ะ นึกว่าอยู่ประเทศจีนนะคะ ที่จริงไม่ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะ สถานที่ที่อาพงเกิดตั้งอยู่ในประเทศไทยค่ะนะคะอาพงเองนะคะ เติบโตมานะคะ ซึ่งจะมีภาพหนึ่งค่ะ ที่อาพงจำติดตาอยู่ในหัวตลอดเลยก็คือภาพภาพหนึ่งที่ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าพ่อแม่ของเด็กๆอะค่ะ จะพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปเฝ้ารอที่ว่าการอำเภอหมู่บ้าน ไปเฝ้ารอนะคะ ที่ว่าการอำเภอตำบล ที่ว่าการอำเภออำเภอต่างๆเนี่ยค่ะ ทุกที่เลยที่หน่วยงานรัฐบาลรอได้ เราไปรอไม่ใช่เขารอ รออะไรคะ รอเพื่อยื่นขอสัญชาติไทยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนจีนนะคะ ที่อพยพมาจากประเทศจีน ท่านสองคนนะคะ ไม่มีสัญชาติไทย เราเองเกิดในประเทศไทย โตในประเทศไทยนะคะ เรียนหนังสือไทยแต่ไม่ได้สัญชาติไทยค่ะ เราก็ต้องคอยไปขอขอขอ บางครั้งนะคะไปทีนึงนะ รอสักครึ่งวันค่ะ บางครั้งต้องรอเป็นวันค่ะ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ เป็นปีแล้วปีเล่าสิบกว่าปีค่ะ ที่ยื่นขอสัญชาติไทย นะคะ ความรู้สึกแบบนี้ยาวนานมากๆตั้งแต่จำความได้จนถึงเราโตเป็นวัยรุ่นค่ะ ก็เลยติดตาติดหัวนะคะว่าความรู้สึกที่ไม่มีสัญชาติ ความรู้สึกนั้นคือความไม่มั่นคงค่ะ ความไม่มั่นคง ความไม่ปลอดภัย เพราะเราเริ่มตัวเอ่อเราเริ่มโตเนี่ย เราจะเริ่มคิดค่ะว่า เฮ้ย เดี๋ยวโตแล้วอะเรียนจบม.ปลายจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ ไม่มีบัตรประชาชนไทยอะจะทำยังไง ใช่ไหมคะ พอหากว่าเราเรียนจบล่ะ เราไปทำงานล่ะ บัตรประชาชนไทยไม่มี สัญชาติไทยไม่มี เราจะทำยังไง ต้องคอยไปแอบแอบหลบหลบซ่อนๆไหม เห็นภาพนั้นไหมทุกคน หากว่าได้ทำงาน อาจจะตั้งใจมาก ขยันมากค่ะ อาจจะดี อาจจะเก่งได้โอกาส แต่การเติบโตล่ะคะ ฉะนั้นนะคะ เรื่องความไม่มั่นคง เรื่องความไม่ปลอดภัยค่ะอาพงรู้รสชาตินั้นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วค่ะ พอโตมานะคะ ยังโชคดีได้สัญชาติไทยตอนอยู่มสองค่ะ เรียนจบมสามนะคะ อาพงก็บอกกับพ่อว่าพ่อ จบมสามแล้วนะ หนูจะไปเรียนต่อ พ่อบอกไม่ต้อง อยู่บ้านก็พอแล้ว เป็นเด็กผู้หญิง ใช่ไหมคะ แต่อาพงอยากเรียนค่ะ เพราะการศึกษาคืออนาคต อาพงก็เลยแอบ หนีพ่อไปอยู่ไต้หวันกับพี่สาวค่ะ ทั้งๆที่อายุ สิบหก เท่านั้นเองนะคะ อ่า ให้แม่เซ็นค่ะ ไปขอพาสปอร์ต สมัยโบราณตอนนั้นนะคะ ขอพาสปอร์ตต้องรอเป็นวันนะ นะคะ ไม่ใช่เหมือนสมัยนี้แป๊บเดียวเสร็จนะคะ ไปขอพาสปอร์ตแล้วก็ไปอยู่ไต้หวันค่ะ พอเรียนจบนะคะ อาบงก็คิดว่าไม่ได้ แค่นี้ไม่ได้ การศึกษายังไม่ถึง ความรู้ยังไม่ถึงค่ะ อาบงก็เลยคิดอยากจะไปเรียนต่อญี่ปุ่น เพราะว่าในตอนนั้นนะคะ คิดว่า ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เจริญค่ะ แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ทำงานตั้งใจมีวินัย นะคะ แล้วก็ตอนนั้นสมัยนั้นคือ J เอ่อ J culture เนาะ คือ เอ่อ ทำอะไรเขาเรียกว่า วัฒนธรรมหรือว่าผลกระทบของญี่ปุ่นน่ะค่อนข้างที่จะดัง แต่ยุคนี้นี่คือเกาหลีเนาะ ต้องยกให้เกาหลีนะคะตอนนี้ <laughs> นะ แต่สมัยเราเด็กค่ะ เราคิดอย่างนั้น อยากไปเรียนญี่ปุ่น แต่ไม่มีเงิน ก็เลยคิดว่าเก็บเงินสักสองปีก่อนดีกว่า นะคะ อ่า ที่ไหนได้ค่ะ ยังไม่ทันเงินน่ะได้บ้างแล้วค่ะ แต่ว่าได้ผัวด้วย <laughs> ได้สามีด้วยนะคะ <laughs> คือเก็บเงินนะคะก็เลยไม่ได้ไปญี่ปุ่นไงฮะเออไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็เลยได้สามีซะก่อนค่ะทุกคนนะคะอ่าพอได้สามีปุ๊บนะ เออก็คิดละค่ะว่าเอ๊ะทำยังไงดีไปเรียนต่อก็ไม่ได้ละเก็บเงินต่อค่ะขยันมากค่ะตั้งใจมากนะคะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะอยากเป็นเจ้าของกิจการอยากเป็นเฒ่าแก่ค่ะ ก็เลยเปิดบริษัทของตัวเองตอนอายุประมาณยี่สิบหกปีนะคะและมาเปิดบริษัทที่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าเราคือรักประเทศไทยตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยนะเราไม่ใช่คนจีน <laughs> อยู่เมืองไทยเขาบอกว่าเราเป็นคนจีนพอผมไปไต้หวันเขาบอกว่าเราเป็นคนไทยนะสุดท้ายเราเลือกกลับมาที่ประเทศไทยค่ะเพราะว่ารักประเทศไทย ทำธุรกิจไปได้ประมาณ สามสี่ ปีค่ะทุกคนคะธุรกิจไปได้ดีนะคะ รายได้เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งตอนนั้นอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เองนะรายได้เป็นล้านค่ะต่อเดือนนะคะไม่ใช่ต่อปีนะคะรายได้ดีค่ะแต่เจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เจ๊งค่ะ ไม่อยากเจ๊งก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสภาพแวดล้อมพาไปค่ะลูกค้าเจ๊งเราก็เจ๊งตามค่ะ พอหลังจากทำธุรกิจตัวเองเจ๊งไปเปิดร้านอาหารค่ะทุกคน ไปเปิดร้านอาหารตอนอายุสามสิบกว่านะคะ รอบนี้ไม่เจ๊งค่ะ แต่ไปไม่ไหวเพราะว่าอะไรทำธุรกิจร้านอาหารนะคะมีโต๊ะมีแขกอ่ะมีโต๊ะค่ะโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นร้อย มีนักร้องอ่ะมาร้องด้วยมาร้องเพลงด้วย นะคะแต่ตัวเองไม่ไหว ตื่นแต่เช้าร้านอาหารเปิดตอนสี่โมงเย็นนะคะแต่เราต้องไปเตรียมตั้งแต่เที่ยงอ่ะร้านอาหารปิดตีสองค่ะแต่เราได้นอนประมาณตีห้า ไม่ไหวค่ะ เซ้งให้เพื่อนค่ะเซ้งให้คนอื่น นะคะจนสุดท้ายกลับมามอง ทำอะไรดี นะคะ ทำอะไรดีตอนที่คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ค่ะ เจอเรื่องหนึ่งไม่คาดคิดค่ะ เลิกกับสามีค่ะ <laughs> เลิกกับสามีนะคะก็เลยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสองคนก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะทำงานประจำดีกว่าเพราะว่า คุยกับพี่คนหนึ่งนะเขาอยาก อยากได้เราเนี่ยไปทำงานแล้ว เราก็เลยตอบปากรับคำแต่มีข้อแม้ค่ะว่า ฉันต้องมีเวลาทำงานที่ยืดหยุ่นเพราะว่าลูกยังเล็กเราจะต้องดูแลลูกไปด้วยค่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคนนะคะตอนเช้าต้องไปส่งลูกค่ะนะคะตอนเย็นก็ต้องไปรับลูกค่ะนะคะบางครั้งกิจกรรมของลูกค่ะอ่าก็ต้องไปร่วมค่ะห้ามหักเงินฉันคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยทำงานประจำ ชีวิตเป็นแบบนี้ค่ะ หลายปีนะคะประสบการณ์ชีวิตแบบนี้ ทำให้อาพงค่ะ รู้นะคะว่าอาพงต้องการอะไร หากว่าอาพงวางแผน หากว่าอาพงเลือกในอนาคตได้อาพงต้องการความมั่นคงของชีวิตค่ะ อาพงต้องการความปลอดภัย อาพงต้องการอะไรที่เป็นเรื่องของความแน่นอนค่ะ หากว่าไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไม่แน่นอนนะคะอาพงไม่เอาเด็ดขาดค่ะ พออายุสี่สิบนะคะกระโดดไปนิดนึงนะคะจากสิบ ยี่สิบมาสามสิบมาสี่สิบแล้วนะทุกคนตอนนี้นะคะ สี่สิบเจออะโทมี่ค่ะ เจออะโทมี่นะคะซึ่งตอนแรกไม่สนใจหรอกค่ะแต่สปอนเซอร์บอกว่า สินค้าของอะโทมี่เนี่ยการวิจัยการพัฒนาต่างๆเนี่ยมีรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าผู้มีส่วนร่วมด้วยนะ อาผมไม่เชื่ออยากพิสูจน์ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลค่ะปรากฏว่ายิ่งศึกษา ยิ่งชอบยิ่งใช่ ยิ่งศึกษามากขึ้นค่ะลึกขึ้นค่ะ นะคะจนตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่อาพงตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ตอนที่อาพงคิดแล้วว่าฉันตัดสินใจ ไม่ลังเลเลยนะคะและตอนที่ตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะอาพงบอกแล้วค่ะอาพงจะไม่เป็นแค่ผู้บริโภคธรรมดาทั่วไปเพราะว่าศึกษามาอย่างดีแล้วทำไมจะต้องไปเป็นแค่ผู้บริโภคล่ะคะใช่ไหมล่ะคะในเมื่อไม่มีอะไรที่เราจะต้องเสียเลยและสินค้าดีราคาไม่แพงเมื่อสักครู่นี้ชาโดโรสมาสเตอร์คุณโรคุณโดนะคะก็ได้อธิบายชัดเจนทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเป็นแค่ผู้บริโภคอ่ะไม่เอา เพราะอาบงคิดว่า ฉันฉลาดได้มากกว่านั้น เป็นนักธุรกิจไปเลยค่ะใช้สินค้าค่ะใช้แล้วชอบชอบแล้วก็แชร์ค่ะแชร์แล้วเราใช้หมดเราก็ซื้ออีกค่ะอาบงเห็น คือเราเรียกว่าไงนะเส้นทางนี้ตั้งแต่แรกเลยอาบงก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ นะคะ ในเส้นทางที่ทำธุรกิจอะโทมี่นะคะไม่ใช่ว่าจะรวยด้วยกลีบกุหลาบค่ะทุกท่านคะอาพงก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาพงอ่ะเจอครอบครัวคัดค้านเพราะว่าเวลาของเราจะถูกแบ่งแบ่งไปใช่ไหมทำงานประจำ อยู่กับครอบครัวแล้วก็ต้องทำงาน ที่สองคืออะโทมี่แล้วอาพงเป็นคนทำอะไรผมจะตั้งใจมุ่งมั่นมากในเมื่อเลือกแล้วอะ ต้องแบบไม่ให้เสียไม่ให้ตัวเองเสียค่ะฉะนั้นผมก็จะตั้งใจใส่ใจทุ่มเทค่ะ เริ่มต้นจาก อาพงใช้สินค้าทุกอย่างของอะโทมี่ค่ะสินค้าอะไรที่อะโทมี่มีอาพงจะไม่ไปใช้ของยี่ห้ออื่นเด็ดขาด อาพงชโลมตัวของอาพงนะคะทั้งภายนอกทั้งภายในเป็นอะโทมี่หมดเลยค่ะไม่ใช่แค่ทากินนะคะแต่สมองด้วยค่ะอาพงดูคลิปวิดีโอของท่านประธานทุกวันค่ะเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บก็คือคลิปวิดีโอของท่านประธานเลย ตัวเองดูคลิปวิดีโอของท่านประธานนะคะพอขับรถไปส่งลูกค่ะอาพงเปิดคลิปวิดีโอของดรลีซอนยอนในรถค่ะ เพราะว่าอะไรอาพงไม่มีเวลาที่จะมาอบรมสั่งสอนลูกค่ะไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยกับลูกค่ะอาพงใช้คลิปวิดีโอของดรลีซอนยอนสอนลูกค่ะ นะคะท่านไหนที่เคยดูคลิปวิดีโอของดรลีซอนยอนนะคะจะรู้ค่ะว่านี่คือ คลิปวิดีโอของท่านคือการสอนเราใช้ชีวิตคือปรัชญาชีวิตนะคะ และผมก็เข้าเรียนรู้ค่ะ นะคะ เรียนรู้เริ่มใหม่เลยไม่รู้จัก ขายตรงไม่เคยทำขายตรงไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ เราไม่เคยรู้เลยว่าแผนการตลาดเป็นยังไงความสำคัญของสินค้าดีไม่แพงเป็นยังไงสินค้าแต่ละตัวมีคุณสมบัติอะไรมีส่วนผสมอะไรนะคะ แผนการตลาดที่เขาบอกว่ากี่สายกี่สายไม่เคยรู้เลยค่ะ ค่าแมทชิ่งคืออะไรผมยังไม่เคยรู้เลยนะคะการจัด House Meeting ได้ยินคำว่า House Meeting ครั้งแรกก็คือใน Atomy เนี่ยแหละค่ะ House Meeting แปลว่าอะไรเราก็ยังคิดว่าเอาคนมารวมรวมกันประชุมกันในบ้านนะ <laughs> แต่จริงๆอะค่ะคือการจัดงานที่จะแนะนำเป็นรูปแบบของการจัดที่บ้านหรือว่าการรวมกันใช่ไหมคะ แล้วจัดยังไงอะผมก็ไม่รู้ไม่รู้เลยสักอย่างค่ะ รู้อย่างเดียวคือ เลือกแล้ว ต้องทำ ทำแล้วต้องไม่ทิ้ง และก็ ต้องไม่ล้มเลิกค่ะ แบบนี้แหละค่ะมึนตุ๊บมึนตุ๊บมึนตุ๊บมาตั้งแต่ปีแรกอาพงเชื่อนะคะว่าหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่เหมือนอาพงเนี่ยปีสองปีแรกเนี่ยมึนตุ๊บเลยใช่ไหมคะ <laughs> เหมือนวนวนวนอยู่อย่างนั้นนะคะอาพงก็เป็นอย่างนั้นค่ะ แต่อาพงเติบโตค่ะอยู่ในอะโทมี่ค่ะไม่มีข้อเสียเลยสำหรับอาพงนะคะมีแต่ได้ค่ะ สิ่งที่อาพงได้นะคะหลังจากที่อาพงเข้ามาสู่อะโทมี่แล้วอาพงได้พัฒนาการ การเติบโตของตัวเองค่ะอาพงได้ท่องเที่ยวค่ะได้เปิดหูเปิดตาเปิดมุมมองที่สู่โลกกว้างที่กว้างขึ้นนะคะ ได้ไปในสถานที่ที่อาพงไม่เคยไปค่ะ ไปจนถึงแม้กระทั่งหมู่บ้านเล็กๆที่เราไม่เคยคิดเลยค่ะว่าเราจะได้มา หรือได้ไปในที่ที่นั้นในชีวิตนี้ของเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะเพื่อนที่มาจาก background ที่ต่างกันภูมิหลังต่างกันเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเราได้แลกเปลี่ยนการทำงานค่ะนี่คือสิ่งที่อาพงได้จากอะโทมี่และนอกจากนั้นอาพงยังได้เงิน หรือรายได้จากอะโทมี่ค่ะ ตั้งแต่ทำอะโทมี่ในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะคะอาพงมั่นใจมากๆเลย และเป็นการตอกนะคะเสาเข็มตอกตะปูนะคะยิ่งตอกยิ่งแน่นว่า ประธานใช่บริษัทใช่สินค้าใช่แผนการตลาดใช่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อาพงได้เรียนรู้เพิ่มเติมก็คือที่นี่มีสังคมที่ใช่ค่ะ สังคมที่นี่เป็นสังคมที่อาพงจะส่งต่อให้กับลูกของอาพงทั้งสองคนค่ะ ชีวิตของอาพงนะคะเหมือนนั่งรถไฟเหาะมา แต่ตอนนี้อาพงเจออะโทมี่แล้วอาพงบอกตัวเองเลยว่าอาพงจะตั้งใจทำอะโทมี่ จะทำให้สำเร็จให้ได้ หรือจะต้องทำให้จนถึงลมหายใจสุดท้ายของตัวเองอาพงจะไม่ปล่อยให้ลูกของตัวเองมานั่งรถไฟเหาะเหมือนอาพงอีกเด็ดขาด เพราะอาพงเลือกได้ ตอนนี้นะคะ อาพง อยู่ที่นี่อะโทมี่ทุก พี วี ของอาพงจะถูกสะสมไว้ ทุกรหัสที่อาพงไปสปอนเซอร์มา partner ของอาพงจะถูกสะสมไว้ให้กับลูกของอาพงค่ะ โดยที่อาพงไม่ต้องให้ลูกอ่ะมานับศูนย์นับหนึ่งใหม่ค่ะ มันลำบากมากค่ะชีวิตแบบนี้ที่ผ่านมาสำหรับคนเป็นแม่ ไม่อยากให้ลูกเดิน ชีวิตเหมือนเราอีกหากว่าเราเลือกได้นะคะในวันนี้นะคะอาพงเจอแล้วอาพงไม่ปล่อยโอกาสนี้ค่ะ นี่คือ story ของอาพงในอะโทมี่ นะคะใน ตลอดเส้นทางตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันที่ยืนอยู่ตรงนี้กับชีวิตของตัวเองกับชีวิตของอะโทมี่นะคะ อาพงขอขอบคุณบริษัทอะโทมี่ค่ะนะคะที่ให้โอกาสมาแชร์เรื่องราวของพงที่นี่ ขอบคุณสปอนเซอร์ของพงด้วยนะคะที่ไม่ทอดทิ้งกันนะคะที่ร่วมเดินกัน ขอบคุณ partner ของอพงค่ะ ทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขบางทีก็มีหลั่งน้ำตาบ้าง บางทีก็มีหัวเราะบ้างนะคะอ่าและอพงต้องขอบคุณตัวเองค่ะ ที่ตัวเองเลือกอะโทมี่ ทุกวันนี้นะคะชีวิตของอพงค่ะมีสีสันเพิ่มขึ้นค่ะนะคะมีความหมายมากขึ้น และอพงเห็นความหวังชัดขึ้นค่ะ ทุกท่านคะ ทุกท่านอยากจะมีความรู้สึกที่โชคดีเหมือนอพงแบบนี้ไหมคะ หากว่าอยากนะคะ สุดท้ายมาปิดท้ายด้วยกันนะคะ กับการที่ทุกคนเดี๋ยวอพงจะนับสาม สอง หนึ่งเหมือนกับพี่ปุ้ยนี่แหละค่ะ แต่จะพูดคนละประโยคกันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ตะโกนด้วยพลังเสียง ถือว่าเป็นโอกาสที่จะดึงเอาพลังจักรวาลให้กับพวกเรานะคะ ให้กับตัวเองค่ะ เพราะเราต้องรู้สึกโชคดี เราต้องรู้สึกขอบคุณจริง ๆนะคะ หากว่าพงนับสาม สอง หนึ่งทุกคน ตะโกนดัง ๆ พร้อมกันได้ไหมคะ โอเค พร้อมก็สาม สอง หนึ่ง ฉันมีสุข เธอโชคดี เธอมีสุข พวกเราโชคดี พวกเรามีสุข ขอบคุณ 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 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ